อันนี้
ครับ นี่พี่
อิหยังเกาะ
ปาก
เอ็ดดี้ผีเจาะปากพะนะ
ครับผม
โอ้ มาจั่งใดไปจั่งใดนี่ ฮะ
มาพอดีไอพี่น้ำกับช่างนี่เพิ่นสั่งปลาส้มน้ำเอดีผีเจ้าปาก
อ๋อ
กับผู้เอก็เลยมาขายให้เพิ่น
เหรอ ปลาส้มอะไรอะ
ปลาส้มปลาตะเพียนปลาโตนี่แหละครับ
ปลาก้างนั่นบ่ ห
แม่น้ครับ
วยโอ๊ย คันกิน
แล้วก็ปลาอัน
กินแล้วมันสิบ่ติดคอติลูก มันคือเป็นก้างๆ
เอาเขาก็ยังไปกินกั้งตัวแม่เขาก็เอาออกเขาก็กินแต่เนื้อมันตัวละ
<laughs> ฮะ
ปลา
<laughs> ปั่นใส่เกีย <laughs> อันที่ว่าเอาสำเร็จรูปมานั่นแหม
โอ้ย มันจะได้เอาเนาะ
สำเร็จรูปมันเป็นแบบใด
โอ้อัน
เอามาเบิ่งดู
เอามาให้แม่เบิ่งนั่นล่ะ
อืม
อันปลาจิ้นมันหมดแล้วยังปลาส้มโตกับปลาส้มทอดกั้งปลาไส้เดียวน่ะ
อันมันกินหลายมันก็สิบ่ปวดขี้ปวดตด <laughs>
เอามันก็ธรรมดาละแม่กินหน่อยเป็นยาระบายกินแล้วขี้แตก
ไปเอามาแต่ไสล่ะบาดนี้
โอ้ละมาตะบ้านครับอันสินค้าโอท็อปหมู่บ้าน
เออ สินค้า OTOP
ครับ
คันส้มนี่เขาให้เฮ็ดใหม่ๆนั่นเอามาทอดแซ่บอยู่ แต่ว่าคันส้มหลายมันสิเข็ดแข้วมันสิบ่แซ่บ
อันนี้ เฮ็ดได้ไหมของเก่ามาวันนี่แม่
บ่เออ
ครับมาเมื่อคืนนี่สดๆร้อนๆเลยวันต่อเส้นน้ำแข็งมาเต็มฟิตเลย
แซ่บอยู่ เอามาดูตัวอย่างสิคะ
ลาเอามาเบิ่งเอามาเอานะเอาปลาโตกับปลาใส่เดียวมาเพราะว่าปลาจิ้นหมดแล้ว
เออ อืม ถุงละทำไมล่ะ
เอาบ่แม่นเอาโตมานำมาถุงนึง
เส้นน้ำ โอ๊ยเนาะ แต่มัน
แม่นุ้ยสวัสดีครับพ่อแหลมอยู่บ่
เจ้าอยากได้แก้วอันนั้นแก้วอยู่ในหันแก้วมาใส่เอา น้ำแข็งอยู่ในหัน
เอานี่แม่
ฮะ อันนี้คือ
อันนี้ปลา
ส้มก้อน
ส้มก้อน
เออ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ปลาส้มสายเดียว 160 บาท1
อันนี้
กิโล
160 บาท
อันนี้ปลาส้มตัว150 บาท
150 บาท อันนี้ 160
จ้า 1 กิโลอย่างละ 1 โล
เอาทำไมไม่เอาเท่ากันน่ะ
อย่างละ1 โลอันปลาส้มนี่เขาส่งแพงไหมแม่เขาได้ขาย160
มันสิกินได้จักมื้อนี่ มันสิบ่ส้มโพดติ
เอา แม่กับคัน แม่เอาใส่ไว้ในตู้เย็นมันว่าเป็นหยังครับ
บ่
ไว้ในซองฟิตก็ได้
เพิ่นเอาน้ำแดงแก้วหนึงเดี๋ยวครูขอมาสาใจาย
ทอดมื้อละ 3 ก้อนกินก็ได้แม่
ค่ะ อ๋อ
กินหน่อยเป็นยาระบายกินได้ขี้แตก
โอ๊ย ตั้งแต่อันมื้อวานก็บ่ทันได้กินอยู่
เอาพอท่านกินกับบ่มไปหันไรแม่ <laughs> บ่เสียดอกอันนี้ถ้าเราเก็บไว้ในความเย็นตลอดเก็บไว้ได้เป็นเนื่องเป็นเดือนพุ่นน่ะ
เอาใส่ช่องฟรีซไว้ติ
ครับผมอัน
มันบ่เป็นหยังแม่นบ่
บ่อยมันสิเป็นหยังนะแม่กับเป็นปลา
ว่าแต่ใส่ช่องฟรีซไว้เนาะ
ครับผม
ส้มก้อนนี่ฮะนี่
สมควรก็คือกันแม่เอาไว้ใต้ช่องฟิตนะมันสิมีความเย็นมันสิความเย็นมันสิถึงอะนะ
คันเราใส่ช่องฟรีซเบิดสิเป็นจั่งใด
เอามันก็แข็งแหละครับแม่
มันกินบ่ทัน
โอ้ยกับปานหัวหมา แข็งปานก้อนหินพุ่นน่ะแม่เอ้ย
โอเค อันทั้งหมดนี่เป็นเท่าใดบัดนี้
ทั้งหมดนี่เป็น310 บาท
เอามี10 บาทอีกอยู่
เอามี
โอ้ยเนาะก็คือว่า300ซื่อๆต่อบ่ได้บ่
เอาตัวก็ได้เอารถให้แม่เอา
ลดบ่ได้ติเราสิลดให้แม่เท่าใดล่ะลูก
รถ10 บาทละแม่เอา 300
โอ้ย 10 บาทหนึ่งโอ้ยลดก็ลดหลายก็นั่นแน่ลด10
เออจังไดก็ ถือว่า
บาทหนึ่งพะนะ
โอ้ย ถ้ารถหลายกว่านี้ลูกสิบ่มีเงินไปขึ้นเขาน่ะแม่
โอ้
ครับ
แบบว่าขายแล้วก็ไปใส่ขายแล้วก็ไปใส่ติบัดนี้
อันขายแล้วก็ไปอะไรเงินขึ้นเขาเจ้าได้บัด
ว่าแม่นขายแล้วเอาไปใส่เอาไปใส่บัดยามนั้นได้ขายนาคืนให้เพิ่น
ว้ายว่าละแม่เอ้ยทุกเนี่ยกันนั่นกัน
<laughs>
เอาแม่เอาแล้วเนาะนี่เนาะ
จ้า
ซอยลูก2 โลเอาขอบคุณครับ
ก็สิซอยไว้ ซอยว่าลูกว่าเต้าซื้อน่ะคัน
ครับผม
ข้อยก็มีอยู่ข้อยแฮ่งบ่ทันได้กินอยู่ข้อยซื้อหมู่บ้านข้อยก็
แม่น
หมู่บ้านเขาก็เอามาให้ซอยจังซี่ล่ะโอ๊ยผู้ใดขายหยังก็มาหาแต่แม่สุภาพเนาะสูว่าซั่นดอก
เอา แม่ก็เป็นคนใจ
ขายส่งขายเสื้อขายนู่นขายนี่ก็มาหาแต่แม่สุภาพว่าซั่นดอก
เอากลับมาแล้วเนาะแม่ก็บ่อึดบ่อยากเนาะ
โอ้ยเนาะแม่ก็พิมพ์บ่เป็นเนาะ
แม่ก็ร่ำก็รวยลูกก็มาขออยู่ขอ
ก็รวยอยู่นั่นล่ะรวยน้ำใจ
แม่นครับ
เออ
ด้วยน้ำใจ
แต่ว่าคันเว้าเรื่องเงินก็พอได้ใช้ได้สอยแต่ว่าก็ผลิตบ่เป็นเนาะ
ครับแม่นอยู่
คันพิมพ์เป็นก็สิว่าอยู่
<laughs>
แม่ก็มาหาจังซี่แหล้วลูกได้หาได้สิบจังซี่แหล้ว
ครับดีแล้วล่ะแม่
นี่
ลูกก็มาหาจังซี่ล่ะได้10ได้20คือกัน
เสื้อครัวลำเพลิน
ที่โอ้แต่แม่สุภาพที่มาตัวน้อยแต่ลูกสิใช้ได้หรือ
เออทางพี่ทางพี่ <laughs>
เอาตัวน้อยแท้
เออ
โอ
เอ้อ
เอ็ดคือแท้ละเนาะ
อันเอามา30ตัวแจกใกล้สิเบิดแล้วเอามาแจก
เอาสมมาแจกลูกนะแม่กัน
เอาลูกจังได๋สิใส่ได้
เอาโอเค
ใส่เครื่องเดียวแขนเดียวติ
โอ้ยใช่บ่ได้ลูกก็เสียไปแต่ปูซ่าดอกมันมีลูกมีแม่อยู่ในนี่น้ำตัวเนี่ย
<laughs> เออ
เออ
โอ้
เวลา มาหาแม่ก็ได้ขายจังซี่แล้วขนอนอยู่บ้านบ่ได้ขายนี่ล่ะ
เออ เออนั่นตัว
เออ
อันนั้นมันไผซั่นน่ะ
ใช่ครับ
อันนั้นแม่นไผซั่นน่ะ
อันนี้พระเอกมาไหม
พระเอกมาใหม่ติลูก
พระเอกโต้นพรัตน์
อันแม่ชื่ออะไรบ่ที่ผมไปหาแม่อยู่เฮียนแต่มาออดิชั่น
โอ้ ตั้งแต่พุ่นน่ะ
ครับ
ติโอ้ๆๆ
มาจากภูเวียง
แต่ปีกายเนี่ย
ครับผม
โอ้
ไอ้เราชวนมาหาแม่
ซั่นดอกว่าติก็เลยได้มาอยู่นำเพชรลำเพลิน โอ้เออเอาอยู่ไปลูก
ครับ
เพราะว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าใหม่ๆมันก็ค่อยไต่เต้าไปเนาะ
ครับผม
มันก็บ่ทันได้คือวงแม่ปานใดวงแม่ก็เบิ่งแหน่แต่ว่า40-50ปีแล้วจั่งได้ส่ำนี้เนาะ
ครับ แมนอยู่ครับ
อันนั้นกูหาแต่ได้3ปี4ปีนี่
แมนครับก็ต้องคอยสะสมครับเกี่ยวประสบการณ์ไป
เออ มันได้ส่ำนี้ FC ก็หลายอยู่เดะล่ะ
จ้าแมนอยู่ครับ
ก็ใครอยู่เดะล่ะ
แมนอยู่ครับคนก็สนับสนุนดีดี
เออ เออแม่ก็เบิ่งอยู่
FC ก็ได้
FC เพิ่นก็ดีดีเพิ่นก็ซอยเคลียร์ซอยอันนั้นอันนี้ดีๆเนาะ
ครับ ครับแมนครับซอืยจุนเจียดีอยู่ดอก
อ ม เออนั่นแหล้ว
ครับ
กินน้ำบ่ล่ะน้ำเปล่าก็มี
โอ้ยบ่เป็นหยังแม่ครับ
เออๆบ่ให้ซื้อดอกให้กินฟรี
โอเคเออแมวมากกัน
ให้กินฟรีนี่ๆเอาน้ำ
จากหลายยันหักเงินขาดประสงค์
นี่ๆเอาน้ำเปล่าผู้ละขวดมาลูกมา
โอ้ครับผมขอบคุณครับ
เออ
โอ้ยังใส่แล้วมาหาแม่ยังเสียใจดีจังน้ำสางใจกว้างจังน้ำโขง
<laughs>
อาศัยขอกินน้ำแม่น้ำ
เออนั่นเอาผู้ละขวดเออนั่นจั่งซั้นตั่วไปพู้นกินปลามาพี่กินข้าวพู้นตั่ว
นี่ละ นั่นแล้ว แม่นไปพูดกินเรามาพี่ดวมกระป๋อง
<laughs> โอ๊ยบ่เอาดอกอันแนวนั้น
อันแม่ก็บ่พยายามลูกยามเต้าจักเทียเป็นหยังคือจัง
บ่ทันได้ว่างตัวลูกหัวแต่ว่างว่าง2-3มื้อนี่ก็ปิดวงหมู่บ้านมื้อก่อนนี่เนาะ
โอ้แม่นอยู่แล้วเนาะไม่กับของกับวันที่5เนาะ
เออ บัดนี้คันมาบ้านจั่งซี้ก็มาลำขอนแก่นจั่งซี้ก็แวะบ้านเที่ยละคราวก็บ่มีเวลาสิไป
อันลูกก็ขึ้นฮอดแม่อยู่โอ้ยแม่คือยังแม่สุภาพว่ามันคือยังป่าลูกไว้กลางให้แก่หมูกาข้าแก่เนาะสันดอก
เออ <laughs> บ่ป๋าบ่ถิ่มดอก
เออบ่พยายามลูกยามเต้าเนาะอยู่กินจังไดว่าสันดอก
ก็รักลูกคือเก่าเออรักลูกคือเก่านั่นล่ะ
ครับ
อยู่ในอ้อมอกคือเก่าหั้นล่ะ <laughs>
จังซั่นแล้วเนาะนี่ล่ะความว่าเป็นแม่
นี่แหละก็มาแม่
คำว่าแม่เนาะสิถิ่มลูกถิ่มเต้าบ่ถิ่มดอก
ครับ แม่ ลูกก็บ่จีบแม่นี่คืออยู่ใส่กับน้ำหาขายปลาส้มให้คือเขา
มีแต่
อยู่ไหนลูกก็น้ำไปเอาเงินเขาเหรอ
<laughs>
ใส่กับน้ำเมาคือเขา โอ้ยเนาะเอาขออนุญาตกินน้ำเด้อครับ
เออ เอาก็บ่ต้องไปไสล่ะก็อยู่สร้างแปลงช่วยกันเด้อลูกเต้าเด้อั
คร บผม
สร้างแปลงแม่นร้ายแม่นดีแม่นอันใดก็อยู่นำกันคือเก่าล่ะเพราะว่าเรามาสร้างมาแปลงแล้วเดะเออเป็นเรือนหลังแรก ไปอยู่ไสก็บ่อบอุ่นคือเรือนหลังแรกดอกแม่นสิเครียดแม่นสิด่าแม่นสิบ่ดีปานใดก็ยามเครียดก็เครียดให้กันธรรมดานี่ล่ะถ้วยกับบ่วงฟัดกันไป
แม่นแม่น ครับ
ยามดียามมียามนั่นเขาก็คือเก่าหั้นล่ะ
แม่น ครับ
เราถือว่าเรามาสร้างเรือนหลังแรกเดะ
ถูกต้องคุณแม่
อืม
แม่นผู้อื่นสิว่าอีหลาอีค่ำกะบ่สู่พ่อแม่ผู้ว่าบักฮาบักขี
อืม แม่นๆๆๆๆ
นั่นล่ะผู้เฒ่าเพิ่นว่า
ออกซีนคักแท้เลย
อีหลี เอาอีหลีตั่ว
เอาลำเพิ่นเขาออกกินจังซี่ลำแล้วเว้ยเอ
อีหลี <laughs>
อลำเพิ่นท่านมาขอนแก่นบ่จัก
แม่ก็เบิ่งอยู่เบิ่งคลิปตลอดล่ะเบิ่งคลิปตลอดผู้ใดเป็นจั่งใดก็เบิ่งเบิดล่ะรู้เบิด
ครับขอบคุณครับ นี่โอ้ยหูหมดอยู่แม่นว่าแม่
เออรู้เบิด บ่หาแต่ได้บอก
นั่น
เออรู้จัก
ทุกมื้อนี้โลกโซเชียลมันเร็ว
รู้จักเบิด
ครับ
แม่ก็ผู้เฒ่าสมัยใหม่อยู่แม่รู้จักอยู่ใส่เบิ่งคลิปเบิ่งหยัง
ทางวานแล้วอยู่บ้านซ้ำใดซ้ำหนึ่งเบิ่งบ่เป็นเฮ็ดบ่เป็นคือแม่นี่นี่
แม่น
ถือว่าแม่นี่
เออ
ถือว่าผู้เฒ่า
ผู้เฒ่าสมัยใหม่
ถูกต้อง
เออ
ผู้เฒ่าเทคโนโลยี
ถูกต้อง
อาแม่น ฮ้ายผู้เฒ่า
บ่แม่นว่าเฒ่าสไตล์ถิ่มซื่อๆเด้แม่นบ่
เออบ่แม่ นเฒ่ากะโหลกกะลาเดะ
ครับ
เออแม่นคนแม่ว่าดิ
เอาซ้ำใดซ้ำหนึ่งผู้เฒ่าซ้ำบ้านเฮ็ดบ่เป็นเด้เออนั่นล่ะแม่เรา
บ่แหล้วเออคัน อันนี้66แล้ว
นานแล้ว
บ่ธรรมดาเดะ66เนาะ
อยู่บ้านเนี่ยเฒ่าคักคือหยังนี่น่ะ
เคี้ยวหมากแก๊ะๆ
เจ้ามาแก่ๆข้างบำเขียวบ่มี
ใส่เสื้อหมากกะแลง
อันนี้ก็แม่น
เออ ใส่เสื้อหมากกะแลง
อันนี้บ่ทันได้ฮอดปานเพิ่นดอกเอออันนี้บ่เรียนอยู่บ้าน
โอ้เออแต่ว่า
ข้างบำเขียวบ่มีแล้วก็มี
เออแม่
อันนี้แม่เราถือว่าสุขภาพเราก็ดีหุ่นเราก็ดีสม
นๆๆ เออ เออ
เขียวแล้วก็
ก็เป็นนางเอกลำเพิ่นเก่า
เขียวแล้วก็งามคือบ่คือจังอัน
เออ เออ
ผู้เฒ่าบ้านเฮาแม่นบ่
เออ
เขียวเราก็เลี้ยงกัน
เออ
เออเขียวเราก็งามตัวโบเลี้ยงกันให้ก็กระแพงเมืองจีน
เออมี
งามตบลบจังได๋ดู
มีก็มีแต่ของปลอมโอ้มีแต่ของแท้เดะบ่มีของปลอมเดะ
นั่งงานแล้วเขียวก็บ่ผูบ่พัง
อืม
เห็นบ่ซุ่มยังหนึ่งเขียวบ่ยังแล้วแม่นบ่แม่
<laughs> อันบัดหัวออกว่านี่เอ๊ติ <laughs>
เออยิ้มออกโอ้ยว่าจังหยังนี่
เอาพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้
ห่างจังค่ะ ครับผม
อัน
ลูกอาทิไปก่อนเขาเจ้าสิบายสีสู่ขวัญ
เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ผีเจาะปากจะมาหาแม่มื้อนี้ก็ไปเอา สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรง
ครับ
อยู่รอดปลอดภัยอยู่กับเพชรลำเพลินนั่นล่ะให้อบอุ่น ไป หาเงินหาคำกะ
สาธุ
สุขๆหมานๆร่ำๆรวยๆตลอดไปเด้อลูกเด้อเอา
ครับคุณแม่ครับครับขอบคุณครับ